แล้วเพื่อนฉันซึ่งคือตอนแรกอ่ะนัดกับเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันไปดูแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราไปกินยากินิคุกันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏพอฉันมาถึงที่แนวหน้าได้5 นาทีต้องเขียนไปใหม่แกฉันไปไม่ได้แล้วแหละ <laughs> เพื่อนบอกกูกับว่าแล้ววรชัยฉันเอาเรื่องวรชัยก่อน
อ่า
คือวรชัยเนี่ยเป็นอดีตสสวรชัยเหมะ
อืม
อยู่จังหวัดสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย วรชัยบอกว่าเสียดายมะเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเสียดายมะโครงการน้ำยิ่งลักษณ์ 350,000 ล้านบาทน่ะถ้าตอนนั้นทำเนี่ยวันนี้ไม่มีวันนี้ รัฐบาลจะปัดฝุ่นมาทำซะถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลได้เห็นแน่นอนเอาหัวหน้ามึงให้รอดออกมาจากคุกก่อน เพราะว่าไม่ใช่12 เดือนนี้นะแล้วจบนะมันมีเรื่อง112 อีก
อืม
เอาอุ๊งอิ๊งให้ฉลาดก่อนนี่ได้ยินว่าลูกชายเจ๊แดงจะเป็นแคนดิเดตนะ
อ๋อที่
ลูกชายเจ๊แดงที่เป็นด็อกเตอร์
ที่ตอนนั้นเปิดมาทีหนึ่งแล้วน่ะแพรมมาทีหนึ่งอืม
จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่
อ่า
1ลูกชายเจ๊แดง
ก็เอาสิ
ก็มาสิ
ก็เอาสินะ
ก็เอาสิ
แม้พี่ปองพูดถึงวรชัยแล้วนะ ขออันนี้หน่อย
ไอ้ 350,000 ล้านใช่ไหม
ที่ส่ง ขอคนนี้หน่อยอิ่ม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 
คนนี้นะ อ๋ออิ่ม
อิ่มอิ่มนะอิ่มคือธีรรัตน์สำเร็จวานิชอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เขาก็ไปให้สัมภาษณ์ Voice TV นะ
จ้ะ
ช่อง Voice เนี่ยนะ ประเด็นก็คือนี่ เมื่อรัฐบาลไม่ได้มาจากประชาชนยามวิกฤตประชาชนก็ต้องดูแลตัวเองเพราะผู้นำที่ไม่พร้อมไม่อาจบริหารประเทศได้
เธอทุกคนมาจากเลือกตั้งจ้ะ
คำถามคือว่าปี 66 เนี่ยพี่น้องคนดูแนวหน้าช่วยตอบทีฮะพรรคเพื่อไทยสมัครสสพรรคเดียวเหรอ
ทุกพรรคจ้ะ
นะเขาก็มารับภูมิใจไทย ที่เขาเป็นรัฐบาลร่วมกับคุณน่ะตอนคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีมหาดไทยคุณชื่ออะไรอ่ะ อนุทินชาญวีรกูลไหม
ภูมิใจไทยมาจากการเลือกตั้งจ้า
เขาก็มาจากการเลือกตั้งคุณพูดอย่างกับว่าพรรคเพื่อไทยลงสมัครเลือกตั้งพรรคเดียวและที่สำคัญ
ทุกคนมาจากประชาชนหมดจ้า
ที่มาจากประชาชนและพรรคประชาชนก็ยกมือให้เขาด้วยนะ
พรรคประชาชนยกมือให้ด้วยจ้า
และบอกว่าอะไรนะ ผู้นำที่ไม่พร้อมไม่อาจบริหารประเทศได้อุ๊งอิ๊งนี่พร้อมมากเลยใช่ไหม อุ๊งอิ๊งอายุ38 ปีสามีคนใต้ลูกนักโทษชายทักษิณเนี่ย
นมยานั่ง นั่นน่ะโง่แบบไม่รู้จะโง่ยังไงนะคะ
พร้อมมากเลยใช่ไหม โอ้